สบายดีครับมาพ้อกันแล้วครับช่อง YouTube มนัสวิน กินกาแฟยามมื้อเช้าครับ ยามมื้อเช้ากินกาแฟครับ กาผีเสื้อแดง แม่งกระเบีย ผีเสื้อแดงกาแฟ บำรุงสายตา กิน สายตามั่วสายตาผ้าฟาง กาแฟครับ ผีเสื้อแดง กินแล้วได้ สายตาเฮาแจ้งใส หอม กาแฟหอม บ่มีน้ำตาล ไม่ใช้น้ำตาลไม่มีคอฟฟี่เมต ไม่มีไขมัน บำรุงสายตา เส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงสายตาสายตาเฮาจ้องโทรศัพท์นานๆมันฝ้ามันฟางพี่น้อง สำหรับคนเล่นโทรศัพท์หลายๆ ประมาณนี้แหละครับ กาแฟ กาผีเสื้อแดง ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย